สวัสดีพี่น้อง บู๊ย ต้มปลานิลพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ น้ำเดือดปุดๆ เบิ่ง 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 ใส่ผักกะแยงพร้อมมา ปะตอ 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 คักแน่แต่ว่า ปลานิลตัวใหญ่ๆ น้ำเดือดปุดๆ น้ำเดือดปุดๆ แล้วพี่น้อง ปะตอ แกงปลานิล ใส่ผักกะแยงว่าซั่น เพิ่นว่า ใส่ปลา
บ่แม่นใส่ผักกะแยงอย่างเดียวเด้พี่คะ มะกอกพุ้นเด้พี่คะ
เขียเลียน มันบ่ชวนมันบ่ เขียเลียนก็ได้
โอ้ย มะเขือเล่นน้องชายเอามาให้ อย่าสิเป็นหยัง ใส่มะเขือเล่นกับมะกอก ขออนุญาตปิดฝาไว้ก่อนเด้อ ได้
ต่อไปเฮ็ดหยังนะ เบ้อ เดือดบึบๆ เลยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เอาปรุงรสชาติจักบาดกันนะ
ต้องสิใส่น้ำปลาแดก
เหยาะน้ำปลาแดก
เบิ่งมะกอกแม่พี่น้อง
บ่ต้องนี่ละ เหยาะน้ำปลาแดกไป อย่าไปคนมันสิเปื่อย เหยาะน้ำปลาแดกลงไป
ทัพพีหนึ่ง
มันสิขาดบ่ได้ก็อันนี้ละ เอา
ต้มปลาใส่ผักกะแยงต้องใส่น้ำปลาแดก ซิมรสชาติกันเด้อ
ปรุงรสชาติลงไปจักหน่อย ปรุงรสชาติไปก่อน เป็นไง หันมาเบิ่งกันน่ะ เบิ่งหน้าตากันน่ะ โอ้ย หันมาให้ไม่เห็นหน้าตาเลยไหม เอ้อ ลวกลิ้นเจ้าของกันเนาะ
ก็สิเว้ากันปานนั้นแหละ
เอา พระเยซูใส่ลงไป
บ่ มันไม่ใช่ชู
อิหยัง
ใส่รสดีจักหน่อย
รสดีบ่
ชูบ่ใส่แล้ว
ชูบ่ใส่บ่
อันนี้เกลือเด้อพี่น้อง
ใส่เกลือลงไปพี่น้อง
อย่าเข้าใจผิดเด้อ
ใส่เกลือลงไป ตามด้วย นี่แหละตัวชูโรง
ผักกะแยงพี่น้อง
บึ๊บลงไปเลยพี่น้อง ปิดฝาไว้บัด ปิดไฟ
บ่ปิด
ปิดแล้วเนาะ สิลวกมันบ่ดี นั่นละ ปิดไฟเลย ปิดฝาหม้อ ปึ๊บ ปิดไฟไปแล้วครับ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน
สิชิม
เอา ชิมเบิ่ง ปาดโธ่ เอาท่า เอา ตำบักแตงว่าซั่นพี่น้อง ว้าโธ่ ยังในครกนี่
สิใส่น้ำตาลจักหน่อย
ใส่น้ำตาลนะ เออ พอแล้ว ใส่หลายๆ เบาหวานสิตามหา
โอ้ย น้ำตาล
เอ้า ตำหยังเนาะบัดเนาะ เฮ้ย อิหยังนี่
ไม่ใช่มือแบบอันนั้น
อ้าย ก้อยบักหอยพี่น้องเอ้ย คักแท้เลยบัดนี้ คักแท้ๆ
ว่าสิบ่เฮ็ดอีก พ่อใหญ่เมืองก็ว่าตำบักแตง ตำบักแตง ว่าซั่น
เอาอันนี้ เอาอันนี้ออกนิดนึง
อิหยัง
นี่ละโมอีตีดนี่นะ หลายเลย
ทั้งต้มปลาทั้งตำบักแตงเอาไป
คักแน่ คักแน่ พอแล้ว มันส้ม ใส่หลายๆ ใส่หน่วยเดียวก็พอ บักเขือเล่นก็ใส่บักหลาย เอาบักกัน เอาใส่บักหลายนี่ มันใส่หลายมันบ่ดี ข้างเคียงมันหลายโพด มันบักแตงหลายๆ มันแซ่บ ปูดอง ใส่ลงไป เบ้ย ยำบักแตงใส่คาครกเลยพี่น้อง เอาจางให้ชื่อบ่เนาะ สูตรนี้เลย เอา สูตรแคนตาลูปอิหยังก็เพิ่นว่า
ลูกเดียวกับพ่อกินอะพี่น้อง สองคน
ตอนก็บ่กินหลายดอก
บ่กินหลายดอก กับข้าวบักหลายนี่
<laughs> กินทีละเล็กทีละน้อยพอ เอา ยั่วลงไป เด้อ ตักมา ก้อยบักหอยก็อยู่ทางข้างนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย คักแน่พุ้นน่ะ
ต้มปลาอีก
ต้มปลาอีก ต้มปลากระแยง โอ้ย ปลากระแยงมัน ปลานิลใส่ผักกระแยง เอานั่นละ แซ่บแล้ว น้ำลายก็ไหลแล้ว
ไหลคือกันละ สองเลย แม่นคือจับว่าง
กดลงครก เรียบร้อย
พอหมด พอหมด
แน่เนาะ
คลิปนี้ก็แค่นี้แหละ จะไปกินนำกันเนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปพ้อกันตอนกินไลฟ์สดเลยเฮาพี่น้องค่ะ ปูสาดก่อน
บ๊ายบาย
ปูสาดมาพร้อมมึงนะ ตัวกินบ่เหมือน โอเค บ๊ายบายจ้ะ ปิดพอ
ไปแล้วครับ อยู่ดีมีแฮงสุขุทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอ้า